สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Piggy Channel วันนี้เรามาแปลกหูแปลกตากันนิดนึง พอดีแบบว่า เออ ออกไปข้างนอกมาวันนี้ก็เลยจะมีการแต่งตัวนิดนึง เพราะปกติพิกกี้ก็จะรีวิวกระเป๋าโดยการที่แบบว่าไม่แต่งตัวไม่อะไรเลย ก็คือมันก็จะเลยแบบใส่ชุดอยู่บ้านธรรมดาใช่ไหมคะวันนี้ก็คือออกไปข้างนอกเพิ่งกลับเข้ามา เข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆทุกคนที่ชอบในกระเป๋าฟังอะนะคะ ก็คือวันนี้ได้ทะเดวันนี้ได้นี่มา ครั้งแรกในชีวิตค่ะกับยี่ห้อนี้นะคะ โอเค เรามาเรามาดูกันว่าได้อะไรมาทะเด ได้ magazine มาค่ะอ่าโอเค ไม่ใช่ <laughs> ก็ได้ magazine Hermes มานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวพี่กี้จะเล่าให้ฟังก่อนว่า เออ คือพี่กี้อ่ะ คือเราฟังมาเยอะแล้วว่าประสบการณ์จากคนอื่นนะนะว่าแบบ เออ การที่เราจะได้กระเป๋า Hermes สักใบหนึ่งเนี่ย คือเราต้องแบบทำยอดก่อน ถ้าเราอยากได้รุ่นที่เขาฮิตกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือเราต้องทำยอด ดี ซี กับ เอส เอ ก่อนอะไรอย่างนั้น เพื่อที่เราจะได้ offer เขาจะได้ offer ให้เราอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้ววันนั้นน่ะพี่กี้ก็เสี่ยง เสี่ยงเข้าไปในช็อปคนเดียวเลย แล้วเพราะเราก็ไม่เคยซื้อของอะไรนี่ คือจะซื้อมันก็มีว่างพวกแบบ เออ เข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราที่เราสามารถสั่งซื้อจากเว็บไซต์เขาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแล้ววันนั้นพี่กี้ก็เสี่ยง เสี่ยงเข้าไปในช็อป เพราะว่าช็อปสต็อกโฮล์มอ่ะเขาเพิ่งมาเปิดช็อปใหญ่เมื่อก่อนคือเขามีแต่ช็อปเล็กๆใช่ไหมคะ ที่ขายพวกเครื่องสำอาง พวกไอ้ accessory อะไรต่างๆ พวกนี้ค่ะ แต่คราวนี้เขามาเปิดช็อปใหญ่ที่มีกระเป๋าด้วย คือมีครบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย พี่กี้ก็เลยลองเสี่ยงเข้าไป พอไปเสี่ยงเข้าไปปุ๊บ วันแรกที่ไปคือไม่รู้ว่าเจอผู้จัดการ คือผู้จัดการเป็นคนมา take care พี่กี้วันนั้น คือเขามาต้อนรับ ก็คือเขาก็แบบว่าเราก็เปิดนะเนาะ คือไม่เคย ไม่เคยมีประสบการณ์ เราก็เปิดเข้าไปแบบบ้านๆ บ้านนอกเลยแหละ ก็ไปถามเขาแบบ คือถามเขาเหมือนแบบซื่อๆตรงๆเลยบอกว่า เออเนี่ย คุณฉันอยากได้กระเป๋ารุ่นเนี้ย ฉันอยากได้ลินดี้อะไรเงี้ย คุณมีของไหมอะไรเงี้ย คือเขาก็ชวนคุย แต่คือเราไม่คุย เราคือจี้ไปอย่างเดียวเลย คือฉันอยากได้กระเป๋าลินดี้อย่างเงี้ย คุณมีของไหม ฉันอยากได้รุ่นนี้สีนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เออชวนคุยนู่นนี่นั่นก่อน แล้วเขาก็แบบว่า เออเอาแชมเปญไหม <laughs> คือเขารู้ว่าเราตื่นเต้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็เลยแบบว่า offer แชมเปญให้ ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอา เขาบอกเอาแน่เอาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือเออเขาก็คะยั้นคะยอ ก็คือแบบใจเราก็คิดนะ อุ้ยเขา offer แชมเปญนะ เราต้องซื้อของเขาแน่เลยอะ แต่เราไม่มีเงินทำไง ถ้าเขาต้องเออ offer ของแพงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออเขาให้เอาเอาเอาก็เอาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคือเขาก็เอาแชมเปญมาเสิร์ฟให้ ก็นั่งคุยกับเขาสักพักเขาก็บอกว่าเนี่ยอย่างงี้อย่างงี้นะ ตอนนี้ฉันไม่มี แต่ฉันมีรุ่นเนี้ยฉัน offer ให้คุณได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาให้ดู แล้วมันก็ไม่ใช่สไตล์ที่พี่กี้ชอบ คือพี่กี้ไม่ได้ชอบเลย แล้วพี่กี้ก็แบบคือตีสีหน้าแบบเห็นเขาคงเห็นได้ชัดว่าพี่กี้แบบ disappoint หน่อยนึงก็คือแบบพี่กี้ไม่ชอบแบบใบนั้น แล้วมันไม่ใช่ใบที่แบบว่าดูดูยังไงก็คือไม่ใช่ Hermes อะแล้วพี่กี้ก็เลยแบบว่าบอกว่า ไม่อะไม่ไม่เอาฉันฉันไม่ชอบใบนี้ฉันแล้วพี่กี้ก็บอกเขาไปตรงๆว่าพี่กี้เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะคือแบบเป็นคนที่แบบว่า ถ้าตั้งใจจะเอากระเป๋าใบไหนอะก็คือแบบจะมุ่งไปแต่ใบนั้นคือจะไม่ค่อยวอกแวกคือ คือเหมือนเหมือนพวกที่อยู่ข้างหลังนี่ก็เหมือนกันก็คือแบบ ถ้าพี่กี้อยากได้พี่กี้ก็จะ fight เพื่อที่จะได้มันมา ก็คือเหมือนช็อปหลุยอะคิดดูว่าพี่กี้บางทีพี่กี้ต้องไปยืน ก่อนร้านเปิด ไปรอคิวหนาวก็หนาวก่อนร้านเปิดเพื่อที่จะดูว่ามีของเข้าร้านเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือแบบนี่แล้วก็คราวนี้ มันก็มีเซลล์เซลล์เก่าที่รู้จักพี่กี้จากหลุยนะคะ เขาก็ย้ายมาทำงานที่ Hermes เขาก็เลยเขาก็น่าจะแบบเออรู้ว่าพี่กี้เป็นไง เพราะพี่กี้เคยไป fight เขามาแล้วเหมือนกัน <laughs> ก็คือแบบเออแล้วคราวนี้เขาก็นี่พี่กี้ก็บอกว่าไม่อะพี่กี้นี่แล้วก็ก็คือแบบเขาก็แบบทำท่าแบบ disappoint นิดนึงที่แบบว่าเราไม่ได้แบบ คือเราไม่ take offer เขาเลยสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยพี่กี้ก็เลยบอกเขาว่า เออถ้าคุณมีลินดี้เข้ามานะ สีนี้สีนี้อย่างนี้นะ คุณส่งข้อความหาฉันเลย แล้วก็ฉันจะแบบรีบไปทันทีอะไรอย่างเงี้ย ไปไวกว่าแสงฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไปนะติดเล่นติดอะไรไป เขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะค่อยๆดูให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือพี่กี้ก็ออกมาพอพี่กี้ออกมาปุ๊บพี่กี้มาถึงบ้าน พี่กี้มาคุยกับพี่ที่รู้จักอีกคนนึง ก็บอกเขาว่าเนี่ยพี่กี้เจอเซลล์คนนี้นะอะไรเงี้ย พี่คนนั้นเขาก็บอกคือเขาไปไป Hermes บ่อยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนนั้นนะผู้จัดการนะแกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบพี่กี้แบบอ้าวเหรอพี่กี้ไม่รู้แล้วก็พี่กี้ก็แบบไม่ได้เอา contact ไม่ได้ขอ contact เขามาเพราะเราก็แบบเนาะเราก็แบบเกรงด้วยประหม่าด้วยแล้วก็แบบเออเราก็ไม่คิดอะว่านี่คือคือจะคิดตลอดว่า Hermes คือมันมันเกินฝันไปแล้วอะไรเงี้ย แต่สองวันให้หลังเขาก็ส่งข้อความมาเขาส่งข้อความมาหาพิกกี้ค่ะพิกกี้ก็แบบเอ้ย ตกใจแอบตกใจแบบว่าประมาณแบบเฮ้ยเราไม่คิดว่าเขาจะนี่คือแบบ คือไม่คิดว่าเขาจะจำเราได้ เพราะเราก็แบบเนาะเปิ่นๆเข้าไปแล้วก็แบบประหม่าเปิ่นๆด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าเขาจะจำได้แล้วเขาก็แบบส่งข้อความมาว่า เออเนี่ยนะฉันมีอะไรอยากจะเสนอให้คุณอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณสนใจไหมอ๋อพอดีพี่กี้ไปก็เลยไปถามหาคือพอวันนั้นอะก็เห็น เห็นในเว็บเว็บหนึ่งก็คือ bracelet ตัวเอกำไลข้อแขนนะคะ มันก็สวยดีพี่กี้ก็เลย เลยบอกเขาไม่มีกระเป๋าพี่กี้ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวอาจจะดู bracelet ก็ได้เพราะแบบเออก็เห็นเขาทำหน้าเศร้าเราก็แบบเอออยากจะซื้ออะไรสักหน่อยนึงก็คือเราก็ได้ยินมาเยอะว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องซื้ออะไรสักหน่อยนึงเพื่อที่แบบสานสัมพันธ์กับ เอส เอ อะไรเงี้ย คือเขาก็พาไปดูพวกกำไลพวกจิวเวลรี่แล้วก็คือมันไม่มีเส้นไหนที่แบบพิกกี้ชอบเลยอะไรเงี้ยก็คือมันไม่มีอันไหนที่แบบคือมันมีแต่ใหญ่ไปแล้วก็เล็กไป แล้วก็คือเขาก็พยายามอะนะพิกกี้ก็พยายามเต็มที่ที่แบบนี้เขาก็นี่แล้วก็คราวนี้เขาก็เหมือนที่บอกอะเขาก็ส่งข้อความมาเขาบอกว่าเออฉันมีเนี่ย bracelet เข้ามาใหม่นะคุณสนใจอยากมาดูไหมอะไรอย่างเงี้ยพิกกี้ก็เลยแบบ เออ คุยกับแฟนก็เลยแบบว่าอืมไม่ดีกว่าเพราะว่าการที่แบบเราจะเอาเงินไปซื้อ bracelet ที่เราแบบเราไม่ชอบจริงๆอ่ะมันก็คือแล้วมามาสืบราคาทีหลังเนี่ย ข้อมือแบบถ้าเป็นจิวเวลรี่ที่เป็นพวกทองพวกอะไรอ่ะของของ Hermes ก็ถือว่าราคาสูงเหมือนกันพิกกี้ก็คือคงสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ย แล้วพิกกี้ก็ใส่พวกแบบ จิวเวลรี่ธรรมดาพิกกี้ก็ใส่ไม่ได้ไง ก็เลย บอกเขาไปว่าอืมขอผ่านก่อนละกันเพราะว่าฉันน่ะขอโฟกัสเรื่องกระเป๋าก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปเขาก็ส่งข้อความกลับมาว่าโอเคไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออีกวันหนึ่งเขาก็ส่งข้อความมาอีก บอกว่าเออเนี่ยฉันมีกระเป๋าเข้ามาให้คุณนะเผื่อคุณสนใจอยากเข้ามาดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วพี่กี้ก็เลยบอกเออรุ่นไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยนะพี่ เขาก็บอกว่างั้นคุณลองเข้ามาดูเองไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่กี้ก็เลยแบบ อ่ะ ลองไปก็ได้ก็ว่าเนี้ยเนาะเพราะว่าเราก็บอกเขาอยู่แล้วว่าความต้องการของเราคืออะไรเพราะเราบอกแล้วว่าเราอ่ะไม่ได้ต้องการกระเป๋าใบใหญ่คือเราจะเป็นแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการ Lindy mini คือต้องการ Lindy ไซส์สิบแปดหรือยี่สิบนิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเราก็บอกเขาตรงๆเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวลองเข้ามานะอะไรเงี้ยเราก็นัดกันวันนี้ก็เข้าไป เข้าไปปุ๊บ คือแบบว่า เออคนเยอะมากวันนี้อะนะคะก็คือแบบเราก็ตามนัดไปปุ๊บพอเข้าไปวันนี้ปุ๊บ เขาก็แบบเขาก็ยุ่งอะเนาะคือคนที่นัดกับพิกกี้อะผู้จัดการเขาก็ยุ่งแต่เขาก็เข้ามาทักทายแล้วก็ เอออย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาสักพักนึงเขาก็คือเขาก็ติดลูกค้าเขาคือเขายังไม่ออกมาไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็เลยให้เซลล์อีกคนนึงเข้ามาดูแล แล้ว เขาก็เข้ามาดูแลเขาก็มาคุยแล้วก็มาทำความรู้จักอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็คือเขาก็เข้ามาดูแลแล้วก็เขาก็บอกว่าโอเคฉันได้ยินมาจากผู้จัดการนะว่าคุณนะต้องการ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณนะเขาจัดเซอร์ไพรส์ไว้ให้คุณสองใบพี่กี้ก็ ฮะ พี่กี้ก็บอกงี้แล้วก็โอเคพี่กี้เขาบอกพร้อมยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคแล้วก็เขาก็ออกมาใบแรกเข้ามากับ Birkin Birkin ไซส์สามสิบนิ้วพี่กี้ก็แบบตอนแรกเขาบอกว่าฉันมี Birkin มาให้คุณนะพี่กี้แบบฮะ ไม่อยากเชื่อว่าจะได้ Birkin แล้วก็แบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเนี่ยพี่กี้ยังมีนามบัตรเขาอยู่เลยเพราะพี่กี้ขอ detail เขาไว้เขาบอกว่า เป็น Birkin ไซส์สามสิบเป็น to go แล้วก็ croc เป็นหนัง crocodile นะคะหนังจระเข้พี่กี้ก็ไม่รู้จักหรอก ว่ามันหนัง to go อะไรเป็นยังไง เพราะว่าพี่กี้บอกตรงๆว่า Hermes พี่กี้ไม่รู้จักจริงๆ แต่พอพี่กี้เห็นตอนแรกได้ยินคำว่า Birkin พี่กี้ก็แบบหูผึ่งก็คือแบบเอ้ย จริงเหรอ เพราะว่าแบบเราไม่คิดว่าเขาจะ offer เรา Birkin ไงเพราะไม่เคยซื้ออะไรของเขาใช่ไหมคะ ก็เลยแบบฮะ ราคานี้เขาก็เลยแบบ สำหรับคุณโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยผู้จัดการฉันเตรียมไว้ให้คุณโดยเฉพาะเลย พอเปิดกล่องออกมาปุ๊บ มันใหญ่อะ พิกกี้ก็แบบน่าเสียเนาะพิกกี้บอกเลยว่าพิกกี้แบบ drop สีหน้าตัวเองเลยคือมันใหญ่เกินไปสำหรับพิกกี้เพราะพิกกี้เป็นคนตัวเล็กไงสูงแค่ร้อยสี่สิบเจ็ดพิกกี้จะไปถือ Birkin ใบสามสิบนิ้วมันก็ ใหญ่เกินไปแล้ว แล้วยิ่งมันเป็นหนัง crocodile อะหนังจระเข้ข้างบนอะพิกกี้ก็แบบ มันไม่ใช่สไตล์ของพิกกี้ด้วยเพราะพิกกี้ต้องการแบบนี้พิกกี้ก็เลยปฏิเสธเขาไปแล้วเขาก็เลยบอกโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมีอีกใบมาให้คุณ เขาก็เข้าไปแป๊บหนึ่งเขาก็ออกมา ออกมาพร้อมกับ แทแดนแทแดน แทแดนแทแดน นี่เราก็จะอัดวิดีโอไปตามสไตล์พิกกี้เลยนะคะยาวๆไม่มีการ ตัดแต่ง จริงๆแฟนบอกว่าห้ามเปิดจนกว่าจะคริสต์มาสนะแต่พี่กี้บอกไม่ได้ฉัน ฉันตื่นเต้นฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้ นี่ค่ะทุกคนกล่องสีส้มกล่องแรกในชีวิตของพี่กี้ Oh my god ตื่นเต้น จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ให้นานที่สุด Oh my god Oh my god แทนแทนแทน อะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อ คู่มือ ไม่สน <laughs> ไม่เคยอ่านคู่มืออะไรพวกนี้ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกัน นี่ ความรู้สึกนี้เราจะเก็บไว้ให้นาน นานๆที่สุด ทะเดน <laughs> อะไรไม่รู้ถุงกระดาษก็ทำเป็นหมอนมาด้วย โอ้ดีงาม โอเคค่ะ ปุ้ง และแล้วและแล้ว กลับให้ดูนะคะ นี่เลย ได้มาแล้วค่ะ อะไรนะ Constance เหรอเขาเรียกรุ่นนี้ คือก็คือก็ตามเข้าไปตามไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้ยพูดไม่ถูกเลยตื่นเต้น คือพี่กี้เข้าไปดูในพวกแบบตามเพจต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่กลุ่มเขารักกระเป๋ากลุ่มคนรักกระเป๋าอะไรกันพวกเนี้ยเขาก็จะแบบว่าเออพวกรุ่นพวกเนี้ยพวก Birkin Kelly แล้วก็ Constance อะไรพวกเนี้ยคือแบบเขาไม่ค่อย offer ให้ใครไง คือแบบคือคุณต้องเป็นยอดทำยอดแล้วก็ตีซี้กับ เอส เอ จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะ offer ให้คุณอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ดีๆเขาก็ offer ใบนี้ให้พิกกี้เพราะเขาบอกว่าเขารู้ว่าสไตล์พิกกี้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาใบเล็กๆอย่างนี้มาให้ ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ สี Etoupe เงี้ยเหรอพี่กี้ก็ไม่รู้จักมันออกสียังไงจะเทาก็ไม่เทาน้ำตาลก็ไม่น้ำตาล ใช่ไหมคะแต่เขาบอกว่าหนังอะตัวหนังอะมันจะแบบ หนังรุ่นอะไรไม่รู้พี่กี้ก็ไม่รู้จัก เขาบอกว่ามันจะบอบบางนิดนึงก็คือ känslig เขาบอกนะภาษาสวีเดน känslig ก็คือแบบเขาแปลว่าอะไรอะภาษาไทยอะมันแปลแบบมันคือแบบบอบบางอะคือเหมือนกับว่า känslig คือแบบต้องมันบอบบางอะมั้งใช่มั้งพี่กี้ก็แปลไม่ค่อยถูก แต่คือก็เข้าใจเขาอะนะว่าคำว่า känslig แปลว่าอะไร ก็เนี่ยค่ะก็เลยมาใบนี้ใบแรกเดี๋ยวสะพายให้ดู พอพิกกี้สะพายปุ๊บ พิกกี้ก็สีหน้าก็แบบเขาบอกว่าไหนคุณบอกคุณอยากได้ลินดี้ไงพิกกี้บอกโอ๊ยถ้าคุณ offer ใบนี้ฉันก็เอาละค่ะ เพราะฉันก็คือแบบไม่คาดฝันก็บอกเขาอย่างเงี้ยนะเพราะพิกกี้ก็บอกเขาตรงๆตามภาษาบ้านๆเลยก็บอกว่าเออฉันไม่คาดฝันว่าคุณจะ offer ใบนี้ให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูสิแล้วก็เข้ากับชุดที่แต่งไปวันนี้มาก ดูสิตัดสินใจไม่ถึงสองนาที เขาก็บอกว่าสวยมากเลยเหมาะกับคุณมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออ เหมาะจริงๆ ได้มาแล้วค่ะน้องใบนี้ ใบแรก แต่ก็ยังแอบบอกเขานะคะว่า เออ ถ้ายังมีลินดี้เข้ามาอะไรเงี้ย ก็ให้บอกนะ ไม่ต้องห่วงถ้ามีลินดี้เข้ามาหรือว่าจะเป็น Kelly Birkin ไซส์เล็กๆ ถ้ามีเข้ามาถ้าคุณจะแบบใจดีกับฉันจะ offer ให้ฉันนะ คุณก็บอกฉันได้เดี๋ยวฉันจะรีบมาเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาไปนะคะ แต่ก็ดูใบนี้ชอบมากเลย ที่สำคัญใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ ตอนแรกเขาให้ดูอีกใบหนึ่งใบอะไรไม่รู้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนกันยี่ชื่อรุ่นอะไรไม่รู้ แต่มันจะเป็นแบบ มันใส่โทรศัพท์ไม่ได้อะแต่อันนั้นก็สวย buckle มันก็จะเป็นตัว buckle อะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือมันก็สวยแต่ใบนี้สวยกว่า ชอบใบนี้มากกว่าได้มาแล้ว เปิดยากนิดนึงเนาะพี่กี้ว่ารุ่นเนี้ยเปิดยากนิดนึงแต่ก็ชอบอะนะคะ ข้างในมันก็เป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้สีสวยนะพี่กี้ว่า เนาะโอเควันนี้ก็ พร่ำซะยาวเชียวดีใจตื่นเต้นพูดซะยาวเชียว โอเคยังไงก็ฝากไว้นะคะใบนี้ก็คือ อาจจะเก็บเข้าตู้แต่ต้องหา หาพื้นที่ไว้ก่อนหาพื้นที่เอาเอาน้องเข้าตู้ก่อน แล้วก็ยังไงใครก็ ชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะช่องของพิกกี้คือแบบพิกกี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็มีแต่เรื่องกระเป๋านี่แหละก็ไม่รู้จะไประบายให้ใครเนาะอยู่นี่อยู่ทางนี้ มันก็คืออยู่คนเดียว <laughs> จะคุยกับแฟนแฟนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยแบบนี่ นะคะก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กับ น้อง Constance ใช่ไหมเขาเรียก Constance ไม่รู้จักรุ่นเลยคือใจอะโฟกัสแต่ลินดี้จริงๆแต่ได้รุ่นนี้มาก็โอเคเพราะเห็นเขานิยมกันอยู่เหมือนกันโอเคค่ะยังไงก็ เหมือนที่บอกนะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วใครมีคอมเมนต์อะไรหรือใครมีอะไรแนะนำแลกเปลี่ยนความคิดกันก็ เขียนเข้ามาได้นะคะพิกกี้เปิดรับความคิดเห็นสำหรับทุกคนค่ะวันนี้ฝากไปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บาย